ยานัตถุ์หมอมี แก้ฝี แก้หิด ยานัตถุ์หมอชิต แก้หิด แก้
ยานัตถุ์หมอมีแก้ฝีแก้หิด ยานัตถุ์หมอชิตแก้หิดแก้ฝี หลายคนน่าจะคุ้นหูกับประโยคนี้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่ามันเป็นประโยคเล่นคำที่เอาไว้ท่องแข่งกันมาตั้งแต่เด็ก แต่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วยานัตถุ์มันคืออะไรกันแน่ มันแก้หิดแก้ฝีได้จริงไหม รวมถึงหมอชิตกับหมอมีเป็นใคร วันนี้มาร่วมหาคำตอบด้วยกันได้ใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจครับ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักยานัต ยานัตเป็นยาแผนโบราณที่มีการใช้มาอย่างแพร่หลายตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงของจีนแล้ว คาดว่าเข้ามาในไทยช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในเวลาต่อมาถูกจัดให้เป็นยาสามัญประจำบ้าน มีลักษณะเป็นยาผง ใช้โดยการเป่าหรือสูดเข้าในจมูก ผ่านกล้องยานัตที่เป็นท่อรูปตัวอยู่ จึงเรียกกันว่ายานัตครับ มาจากคำว่านัตที่แปลว่าจมูก ส่วนสรรพคุณจริงของยานัตไม่สามารถช่วยเรื่องฝีหรือหิดได้เลยครับ เนื่องจากทั้งฝีและหิดเป็นโรคผิวหนัง แต่ยานัตช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจตั้งแต่ศีรษะลงไป ช่วยแก้อาการปวดหัว บรรเทาหวัดคัดจมูก ทำให้หายใจสะดวกขึ้น เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับฝีหรือหิดเลยครับ กลับกันในด้านของชื่อสองหมอที่เราพูดกันอย่างติดปาก ทั้งหมอมีและหมอชิต ก็เป็นยี่ห้อที่มีอยู่จริงครับ และในปัจจุบันก็ยังสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดอีกด้วย แต่หมอมีกับหมอชิตจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราลองขยับเวลากันไปอีกสักหน่อย แล้วไปดูกันเลยครับ หมอมีมีชื่อจริงว่านายบุญมีเกษมสุวรรณ เป็นผู้ชำนาญด้านยาในสมัยรัชกาลที่ ห้า เคยปรุงยาในโอสถศาลา ร้านยาในสังกัดของกรมพยาบาลเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หมอมีได้หันมาเปิดธุรกิจส่วนตัว ห้างขายยาบุญมีดิสเปนซอรี ปรุงยาแผนโบราณจำหน่ายหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นยาปัทวี ยาอุทัย ยานัต และยาอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งยังนำเข้ายาจากต่างประเทศ ซึ่งหนึ่งในยาที่มีชื่อเสียงที่สุดของหมอมีก็คือ ยานัตหมอมี ในปัจจุบัน หมอมีได้ขยายกิจการจากห้างยา เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายยาเจ้าใหญ่ จดทะเบียนในชื่อบริษัทหมอมีจำกัดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปรับตัวตามยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา โดยในปัจจุบันก็เข้ามาเจาะตลาดคนรุ่นใหม่ด้วย ทั้งการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้ดูร่วมสมัย และชูสินค้าที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าในแต่ละช่วงวัย รวมถึงการทำการตลาดกับอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่อีกด้วยครับ กลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้หมอมีกลายเป็นแบรนด์เก่าที่ยังเก๋าอยู่ ไม่เลือนหายไปและยังคงอยู่ได้อย่างแข็งแรงครับ จากงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัทหมอมีจำกัด มีรายได้รวมกว่า หกสิบเจ็ด ล้านบาท ทำกำไรกว่า แปดจุดแปด ล้านบาทเลยครับ ส่วนชื่อคู่เทียบอย่างหมอชิต มีชื่อจริงว่านายชิตนภาศัพท์ เคยทำงานในห้างเต็กฮงอยู่ ก่อนจะย้ายไปทำงานที่ห้างขายยาเพ็ญภาคเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบสอง เมื่อแต่งงานแล้วหมอชิตก็ได้แยกออกมาตั้งร้านของตัวเองครับ เป็นที่รู้จักในชื่อร้านขายยาตรามังกร และได้เริ่มปรุงยานัดจากตำราโบราณของบรรพบุรุษ จนเมื่อวางขายก็เป็นที่นิยมไปทั่ว จากร้านขายยาก็ค่อยๆกลายเป็นห้างขายยาตรามังกร จนในภายหลังก็ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อหมอชิต ธุรกิจของหมอชิตมีการจดทะเบียนในชื่อบริษัทยานัดหมอชิตจำกัด ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ยาวนานกว่า แปดสิบเอ็ด ปีแล้วครับ และจากงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าบริษัทของหมอชิตมีรายได้รวมกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท และทำกำไรกว่า หกจุดเจ็ด ล้านบาทเลยครับ ปัจจุบันทั้งยานัดหมอมีและยานัดหมอชิต ยังคงหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปที่มียาแผนโบราณขาย แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมเหมือนเมื่อก่อน เนื่องจากตอนนี้มียาหลายตัวที่ช่วยบรรเทาอาการได้ดีกว่าและสะดวกกว่ามาก อย่างไรก็ตาม ยานัดถือว่าเป็นไอเทมเด็ดในสมัยหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย แม้ว่าในปัจจุบันน้อยคนนักที่จะรู้จักมัน